บทสัมภาษณ์ตอนที่สี่ นายแพทย์สมหมายทองประเสริฐ ตอนจบ คุณหมอช่วยผู้ป่วยมะเร็งได้มากขนาดนี้ ได้คิดวางแนวทางสืบทอดความรู้ไว้อย่างไรบ้าง หมอสมหมายตอบว่า ที่ผ่านมาผมก็พยายามมากนะ ที่จะเผยแพร่ทั้งความรู้ วิธีการและตัวยา แต่อย่างที่บอกไม่มีใครสนใจ ขนาดผมมอบสูตรยาให้องค์การเภสัช ยังไม่มีโรงพยาบาลไหนเอาไปใช้ มีแต่บริษัทฝรั่งมาขอซื้อสูตรยาไปผลิตขายทั่วโลก เสนอแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้ด้วย ผมก็ไม่เอา ก็เลยต้องผลิตออกมาขายเอง เพื่อช่วยผู้ป่วยมะเร็ง ตอนที่ผมไม่อยู่แล้ว ผมไม่ได้ต้องการค้าประโยชน์กับผู้ป่วย แค่หวังจะให้ผู้ป่วยรับทราบว่า ยาชนิดนี้มีประโยชน์ต่อเขา ในเรื่องการผลิตและการเตรียมวัตถุดิบ เราก็สต็อกไว้เป็นจำนวนมาก ตอนนี้ก็มีการประสานงานกับกลุ่มเกษตรกรจังหวัดสิงห์บุรี เพื่อปลูกสมุนไพรแบบปลอดสารเคมีต่างๆ ป้อนให้กับเรา ช่วยสร้างรายได้แก่กลุ่มชาวบ้านด้วย ส่วนตัวผมก็ขอยืนยันที่จะรักษาผู้ป่วยจนกว่าชีวิตจะหาไม่ รู้สึกสนุก มีความสุข ตั้งแต่เช้าจรดมืด ผมถือว่าผมใช้สมอง ไม่ได้ใช้ร่างกาย แต่แพทย์ที่จะมาสืบทอดจากผม ก็มีข้อจำกัดเหมือนกัน เพราะหมอสมัยนี้ส่วนใหญ่เรียนมาเฉพาะทาง คนที่จะเป็นแบบผมต้องเป็นหมอผ่าตัด รู้จักอวัยวะทั่วร่างกาย และต้องสะสมประสบการณ์ หมอสมัยนี้ถ้าเป็นหมอผ่าหัว ก็ผ่าแต่หัวอย่างอื่นไม่รู้ หมอผ่าเต้านม ก็ผ่าแต่เต้านมอย่างเดียว ความรู้ต่างๆ หากผมตายไป มันก็ตายไปพร้อมกับผม ผมมีความตั้งใจว่าจะอัดเทป แล้วก็พูดถึงวิธีการรักษา หากผมตายไป ใครจะไปสานต่อก็เอาไป เราต้องจบบทสนทนาไว้เพียงแค่นี้ เพราะได้เวลาที่คุณหมอจะต้องกลับไปพักผ่อน เพื่อเตรียมตัวทำงานที่คุณหมอรักในวันรุ่งขึ้น คือช่วยเยียวยารักษาผู้ป่วยมะเร็งอีกหลายร้อยคน ที่เดินทางมารอพบท่านด้วยความหวัง ตราบใดที่ผู้คนยังป่วยไข้ และตราบใดที่อุปกรณ์ตรวจรักษาของโรงพยาบาลรัฐยังไม่เพียงพอ คุณหมอก็คงต้องทำงานหนักต่อไป แต่นั่นไม่เป็นไรหรอก ชายชราวัยเก้าสิบกว่าผู้นี้ ห่วงก็แต่ว่า หากท่านไม่อยู่แล้ว ใครจะช่วยพวกเขากันเล่า ก็ได้แต่ทิ้งคำถามฝากไว้ในสายลมว่า ทำไมรัฐบาลเอาเงินตั้งหลายหมื่นล้านไปแจกคนได้ จะไม่มีงบเจียดมาสนับสนุนเครื่องไม้เครื่องมือ รับรองผู้ป่วยมะเร็งเลยหรือ รวมทั้งงบสนับสนุนการวิจัย และพัฒนาสมุนไพรไทย เพื่อเป็นทางเลือกให้ผู้ป่วยด้วย ทางผู้อ่านเสียง นางสาวโสภิดาเผือกพันธ์ มีความมุ่งหมายว่า เสียงที่อ่านออกไปจากบทสัมภาษณ์ของนายแพทย์สมหมายทองประเสริฐ จะเป็นวิทยาทานให้แก่ผู้ป่วยโรคมะเร็ง หรือครอบครัวที่มีผู้ป่วยโรคมะเร็ง ได้รับทราบและได้รับรู้ถึงความเป็นมาเป็นไปของโรค รวมถึงการรักษาของนายแพทย์สมหมายทองประเสริฐ เพื่อเป็นที่ประจักษ์แก่ประเทศและโลกต่อไป